สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับวันนี้ ก็นี่ก็พามาดูเจ้า KUBOTA ครับนี่ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสามครับนี่ขนาดสามตันครับผม ทำงานรายวันครับนี่ งาน ขุดร่องวางท่อครับนี่ เล็กพริกขี้หนูครับนี่เล็กคล่องตัวครับผม มีหกล้อคันหนึ่งแมคโครคันหนึ่งก็หากินได้ครับนี่ ขึ้นหกล้อได้สบายครับขนาดเท่านี้ครับนี่ รุ่นฮิตติดตลาดครับนี่ขนาดสามตัน งานที่เล็กๆแคบๆนี่ต้องยกให้เขาเลยครับผม เจ้าKUBOTAครับนี่ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งครับนี่ ขีดสามขนาดสามตันครับ การวางธงวางท่อขุดลอกวางท่อเล็กๆนี่ยกให้เขาเลยครับนี่ พื้นที่แคบๆนี่ ปรับเอียงองศาการขุดได้ครับนี่ มีผานหน้าด้วยครับนี่ผานดันด้วย ถือว่าคล่องครับนี่สารพัดประโยชน์ครับ วางขุดแป๊บเดียวเองครับนี่จะเสร็จแล้วครับนี่ ใช้เวลาขุดยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับนี่ ค่อนข้างจะเละหน่อยครับหน้างานนี่ พอดีท่อมีน้ำครับ ขุดท่อวางท่อไหมครับนี่ น้ำนี่ไม่มีทางออกครับ ไหลผ่านที่ของชาวบ้านครับนี่เอารองเรียนมาครับนี่ ทางเทศบาลก็เลยต้องวางท่อระบายน้ำใหม่ครับนี่ สบายๆครับนี่วันละสี่พันครับนี่ กินง่ายกว่าแมคโครใหญ่ครับนี่ ก็ถือว่าคุ้มครับนี่วันละสี่พันนี่ ถ้าใครสนใจครับนี่ เอาไปขุดลอกทำสวนนะครับนี่ขุดร่องเล็กๆครับนี่ ต้องคลองไส้ไก่นี่คลองเล็กๆทำสวนทำอะไรนี่ครับพอดีเลยครับนี่ ชั่วโมงก็รับครับนี่งานส่วนมากก็รับเป็นรายวันครับ แต่งานชั่วโมงก็รับครับนี่ ก็วันละสี่พันแปดชั่วโมงครับ ก็ตกชั่วโมงละห้าร้อยบาทครับนี่ ตรงนี้ก็ <coughs> วางบล็อกครับนี่ วางบล็อกเสร็จก็วางท่อเลยครับนี่ น้ำท่วมพวกนี้กระเซาะ ลงตรงนี้เลยครับนี่ ผ่านที่ของชาวบ้านเลยครับ ต้องแก้ไขครับนี่ เนี่ยเราก็ปวดเจ้านี่ เรา โอ้เรา ปวดแรงติ๊ก แป๊บเดียว
ไม่ละไม่อ่อน
อืม
ลือละลือละ
เออ
เงยวน
เหนื่อยเหรอยาย
ปวดเตียน
แป๊บเดียวนี่จะเสร็จแล้วครับนี่
ตึกแรก
เออนี่สำคัญไปให้เบียตึกเบียมเตา
เออ
น้ำก็เละหมดแล้วครับในงานนี้ วันนี้เนี่ยเละแน่นอน นี่ครับ มันปรับองศาการขุดได้ครับนี่ ที่แคบๆนี่พอดีครับนี่ นี่ผ่านด้านหน้าด้วยครับผม เหล็กพริกขี้หนูครับนี่ เหล็กทำงานคล่องครับนี่ ต้องเลือกการทำงานต้องเลือกไอ้เครื่องจักรเครื่องมือให้เหมาะสมกับงานครับนี่ สำหรับงานนี้ก็ เหมาะสมครับนี่ เอาแมคโครใหญ่มาขุดก็ไม่ใช่ครับผม เลือกเครื่องจักรให้เหมาะสมกับงานครับนี่คล่องครับนี่เอาตัวใหญ่มานี่ ไม่ไปไหนแล้วครับนี่ ทำยากครับ เล็กนี่คล่องตัวครับนี่ แล้วก็วันหนึ่งก็ไม่แพงครับ สามสี่พันนี่สบายสบายครับ น่าจะสุดสุดนี้เหรอจ๊ะสุดหนาสุดนี้
ไหน
ย่อยสุดหนา
อยู่เขตเนี่ย
สุดนี้เลยแม่ สุดนี้นะครับบัดบัดตุกใช่
มีการไว้ด้วย
แล้วแล้วเฮาเฮาขุดกันไว้ก่อนนะ เออ
การไว้น้ำ
ให้น้ำมันไหลเข้า ครับแป๊บเดียวครับนี่ ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับนี่ จบแล้ว พอดีน้ำท่วมครั้งครับนี่ ต้องไปขุดฝั่งโน้นนี่ครับผม คุณเซิร์ชก็น่าจะวางท่อนี่ รอวางท่อครับผม ดูครับนี่ ตรงนี้นี่เดินไม่ได้ครับนี่ เดินนี่จมเลยครับนี่เมื่อกี้พี่ผมเดินลงไปนี่จมเลยครับ พื้นล่างนี่น่าจะแฉะน้ำครับ ดินเปียกน้ำอุ้มน้ำ เสร็จก็วางท่อเลยครับนี่ ประมาณ สามสิบ สามสิบท่อนครับนี่ น่าจะจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม เป็นกำลังใจในการทำงานครับผม ช่องรอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ ช่องบ้านๆครับผม สวัสดีครับ